สวัสดีค่ะ ดูน้องอิงเขาแอบดูพ่อทำอะไรอะลูก พ่อทำอะไร พ่อบอกว่าพ่อไม่กินข้าว พ่อจะทำอะไร พ่อจะต้ม เขาต้มโจ๊กมามงมาม่ากินอะไรประมาณเนี้ย ไม่เห็นพ่อลุงไหมนู่น เฮ้ยเขาวิ่งลงไปหาพ่อเขาแล้ว <laughs> นึกว่าวิ่งไปหาพ่อ วิ่งมานี่เอง โอ้ วิ่งมานี่เองโอ้ชี <laughs> เอ้ย ไม่อายผู้บ่าววะผู้สาวนี่ เขาฉี่ค่ะเพื่อนๆอีหลาบ่อายผู้บ่าววะ อ่าทมไว้ อ่า เออทมไว้อายผู้บ่าวเนาะ ไปไปตามดูพ่อทีเนี้ย อืม เดี๋ยวแม่จะไปพา เพื่อนๆไปดูน้องพิงก่อน พิงจ้า พิงลูก โอ้ยพ่อเขาบริการเนาะ <laughs> ออกมาแล้วน้องพิงออกน้องอิงออกมาแล้ว อิงออกมาแล้ว อิงออกมาแล้ว <laughs> สามวันดีสี่วันไข้นี่น้องพิงเนี่ย ขาไม่ดีนะลูกนะ อีหลาสู้ๆนะ ไปหาแต่หมอเนาะนี่ไงน้องอิงออกมาแล้วโอ้ยจะไปไหน โอ้ยเนาะตามอะไรก็ไม่ ตาเอ กระโดดหน้ากระโดดหลังคนน้อยนี่ นั่นน่ะ ไหนไปไหนลูกไปหาพ่อเขา ไปไหนเนาะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆเล่นกับลูกๆอยู่นี่แหละ นุ่นเดี๋ยวพ่อไปตามมาเด้อตามลูกมานอนเด้อนุ่นไปแล้ว ก็ทำกินเองของเขาค่ะเพื่อนๆหม้อไหม้ก็ไปซ่อมแบบนี้ไงก็จะลวกไข่มาใส่โจ๊กกันเนี้ยเขาทำกินเอง ทำเองเก็บเองล้างเองค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากกันอยู่กันง่ายๆค่ะ อยู่กัน พอเพียงค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากกันค่ะ อีละ น้องพิงลูก อืมนี่ยากแต่คนเนี้ยโอ้ยข้ามลูกทำไมพ่อเนี่ย ไปข้ามลูก เนี่ยยุ่งยากแต่คนนี้เนี่ย ไอ้หล่ะเนาะ บริการ นมกินหรือยังวันเนี้ย ไม่กินนะอ๋อไม่กินไม่เนาะ แต่เขากินข้าวดีดีกินข้าวกินนม กินอาหารแต่ว่าขาเขาไม่ดีเฉยๆใช่ไหมลูก ใช่ไหม น้องอิงเขาวิ่งไปหาพ่อเขาอีกแล้ว ใช่ไหมลูก ในคลิปก็ไม่มีอะไรหรอก มีแต่เล่นกับลูกๆ อยู่แถวนี้แหละจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสิลูก อืม สามวันดีสี่วันไข้นี่ สู้ๆนะลูกนะ กินเป็นเป็นกินโน่นกินนี่ แต่ว่าขาไม่ค่อยดี เนาะ สวัสดีค่ะ